รมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ CLSA ประเทศไทยนะฮะสวัสดีค่ะคุณปริญ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เสียงเข้มมากเลยนะ
<laughs> แหมพี่ม่อนชอบล้อเรื่องเสียงอยู่เรื่อย
<laughs> เอาเสียงหล่อเสียงหล่ออ่ะ
เสียงเข้ม วันหลังเชิญผมมาเป็นดีเจจัดคู่พี่ม่อนครับ
อยากให้จัดเลย2 ชั่วโมงเอาไปเลย <laughs> พูดให้หมดเลยนะ
<laughs>
<laughs> ค่ะค่ะคุณปริญอัปเดตนะฮะวันนี้ เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคะ BEM
เรียบร้อยไปแล้ว ผมยังไม่เห็นข่าวแล้วเรียบร้อยเรื่องอะไรครับ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนี่คือเรียบร้อยอะไรครับ
เอา พี่เห็นข่าวออกมาแล้วนะ
ว่าอะไรครับ
เรื่องเขาประมูลนะคะวันนี้
อ๋อเหรอครับผมยังไม่เห็นข่าวเพิ่มมีวันนี้ผมเองก็เข้าออกประชุมทั้งวันเพลินวันนี้เรามีกลุ่มจากเมืองจีนมาที่เป็น
ผ่านเรียบร้อยแล้ว ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
บริษัทแม่ของเรา CITIC Group มาพูดเรื่องเมืองจีนให้เราฟังเยอะเลย
อืม โอ้เป็นไง
ก็เลยไปประชุม
อ่ะเดี๋ยวฟังคุณปรินก่อนเมืองจีนเป็นไงบ้างอ่ะ
เรื่องเมืองจีน ก็จริงๆความกังวลคนไทยมีเยอะนะครับเรื่องเมืองจีนเพราะว่ารอบนี้เผอิญนักวิเคราะห์ด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เมืองจีนเขา
ค่ะ
มาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วความกังวลของคนไทยแล้วก็จริงๆของประเทศจีนเนี่ยในระยะหลังเนี่ยก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ย พวก ตามต่างจังหวัดแล้วก็เป็นมณฑลต่างๆเนี่ยเขาต้องการจะใช้ที่ดินในการเพื่อจะเป็นตัวที่ไปเป็นการกู้ยืมเงินนะครับเป็น
ค่ะ
collateral ในการไปกู้ยืมเงินมาแล้วก็มาลงทุนต่อเนื่องเพราะฉะนั้น budget ต่างๆของ local government นะครับมณฑลต่างๆเนี่ยมันอิงกับราคาที่ดินค่อนข้างสูงนะครับในการที่จะกู้ยืมเงินและเพิ่มหนี้สินคราวนี้พอหนี้สินมันเริ่มเพิ่มพูนมากเริ่มหนี้เสียเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบในเชิงลบในหลายๆมิติรวมไปถึงราคาที่ดินในมณฑลหรือเมืองนั้นๆตรงนี้ยังเป็นปัญหาอยู่แล้วหนี้เสียของภาครัฐของจีนที่เป็นรายที่เกี่ยวกับมณฑล local government เนี่ยยังมีอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็เขาพยายามจะปรับโครงสร้างหนี้พยายามจะหาวิธีการแก้ไขแต่ว่ามันใช้เวลาของพวกนี้แล้วก็ราคาที่บางเมืองอาจจะดูดีแล้วก็ฟู่ฟ้าแล้วขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะเมืองที่อยู่ริมฝั่งชายแดนชายทะเลนะครับแต่ว่าเมืองที่อยู่เข้ามาในตัวเมืองยังไม่ดีนะ
ทะเลค่ะ
เพราะฉะนั้นความกังวลในเรื่องกำลังซื้อของคนในเมืองที่อยู่มา inner land ก็อาจจะยังค่อนข้างมีอยู่พอสมควรนะครับเพียงแต่รัฐบาลเองก็พยายามจะใช้นโยบายมากระตุ้นในบางเมืองที่ยังราคาอ่อนแออยู่ก็ช่วยได้บ้างในระดับหนึ่ง นะครับแต่เรื่องเมืองจีนเป็นอะไรที่คนยังมีความกังวลนะเพราะปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำหรือเปล่าคือผู้นำในที่นี้ไม่ใช่ตัวประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าคุณสีจิ้นผิงที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยท่านเป็นมาครบ5ปีเพราะฉะนั้นพอครบ5ปีเนี่ยมันก็มันจบเทอมที่1ท่านก็ต่อเทอมที่2อยู่แล้วเป็น
อืม
automatic อยู่แล้วและท่านได้มีอำนาจมากขึ้นเป็นได้รับเลือกให้เป็น core leader ก็คือเป็น status ที่เรียกว่า มีอำนาจมากขึ้นมาอีกนะครับแต่ทางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างทางประธานาธิบดีของจีนกับนายกตัวหลี่เค่อเฉียงนี่อาจจะไม่ลงรอย 100% เพราะฉะนั้นก็มีข่าวลือเหมือนกันว่าอาจจะมีการปรับครม.เพิ่มเติมหลังจากที่เขาได้ปรับตัวรัฐมนตรีคลังออกไปแล้วเมื่อสัก2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการปรับครั้งใหญ่ในปีหน้าอีกหรือไม่ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อ ต่อวิธีการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจจีนนะครับหลายคนมองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดมีการปรับใหญ่เพราะว่าจีนจริงๆใน5ปีหลังก็มีการปราบปรามคอร์รัปชันในระดับหนึ่งและคนอย่างหวังชี่ชาซึ่งเป็นคนที่มีอำนาจมากเนี่ยเป็นคนที่จัดการเรื่อง anti corruption และปราบคอร์รัปชันได้ดีมากอาจจะมีการโปรโมทให้เขาซึ่งเขาอายุจะ70แล้วเนี่ยนะครับก็จริงๆใกล้อายุที่เรียกว่าจะพักผ่อนเกษียณ
ไม่
ราชการได้ตอนอายุ70แต่ว่าอาจจะมีการขอที่เพิ่มอายุราชการให้เขาและให้เขามาเป็นตำแหน่งสูงๆในรัฐบาลอาจจะเป็นนายกอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นไหมอะไรเงี้ยครับ
74 อืม ค่ะ อืมได้
ก็ต้องน่าจับตามองเพราะว่าปีหน้าจีนจะเป็นจุดที่สำคัญ
อืมอืมได้ได้อะ นั่นก็สรุปภาพรวมของจีนให้นักลงทุนได้รับทราบถึงสถานการณ์เนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ อะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างจะมีผลอะไรกับทางด้านฝั่งการลงทุนฝั่งเอเชียล่ะคะ
มีโอกาส ก็จริงๆฝั่งเอเชียวันนี้ผมก็เตรียมตัวจริงๆก็เตรียมตัวที่จะพาทางน้ำตาลบุรีรัมย์กับ TMB ไปโรดโชว์นะครับ TMB ก็จะไปตั้งแต่พรุ่งนี้ครึ่งวันแล้วก็
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่พรุ่งนี้กับมะรืนนี้แล้วก็ทางฝั่งน้ำตาลบุรีรัมย์ก็ไปช่วงวันพฤหัสศุกร์นะครับทางพี่ติงอนันต์ไปที่ฮ่องกงใช่ครับก็จริงๆเราเพิ่งพา
ไปที่ฮ่องกง
Minor International Mint ไปโรดโชว์มาด้วยที่ฮ่องกงนะครับก็เพิ่งกลับมาก็
อืม
feedback ดีนะครับคนก็อาจจะกังวลนิดหน่อยว่านักท่องเที่ยวคุณไปทำเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญแรงไปไหมมันจะทำให้นักท่องเที่ยวหายไปไหมในจังหวะที่เรายังถวายความอาลัยกันอยู่ยังคงไม่มีโหมดที่อยากจะ
อืมอืม
ออกไปท่องเที่ยวไปใช้จ่ายในการทานอาหารในโรงแรมเพราะฉะนั้นไอ้ตัว F&B หรือ Food and Beverage โรงแรมเนี่ยเห็นชัดเลยว่ารายได้ตกลงนะครับทั้งทางมินเองก็ยอมรับว่าลงมาเยอะมากในเดือนตุลาคมแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเริ่มเห็นชัดขึ้นในการ
อืม
cancel การจองเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาครับที่ระยะสั้นในไตรมาส 4 ตัวเลขคงไม่ดีนะแต่ผมคิดว่าทางฝั่งผู้บริหารของ Minor International Group เขาพูดชัดเจนว่าการเติบโตมันจะกลับมาได้ดีเหมือนเดิมในช่วง Booking ที่เริ่มเห็นดีๆเหมือนเดิมในเดือนธันวาคมแล้วก็มกราคมนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ระยะสั้นที่อาจจะกระทบในแง่ของแน่นอนประชากรคนไทยยังอาจจะยังในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาไม่มีอารมณ์ที่จะออกไปสังสรรค์หรือออกไปทานข้าวนอกบ้านแล้วก็
อืม
เรียกว่าใช้จ่ายน้อยลงนะส่วนนักต่างชาติที่มาเดินทางมาบ้านเราก็พยายามร่วมในการถวายความอาลัยด้วยก็ไม่อยู่ในโหมดที่จะมีการจัดงาน
ค่ะ
ร่าเริงสังสรรค์นะ
ค่ะ
ก็แต่บริษัทเข้าระยะยาวยังดูดีนะครับเพียงแต่ว่าราคาหุ้นก็อาจจะไม่ถูกนักในสภาวะที่การท่องเที่ยวยังอาจจะไม่ใช่ง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
เพราะผมเชื่อว่าการปราบตัวทัวร์ศูนย์เหรียญต้องทำให้ดีแล้วก็ทำให้ มีประสิทธิภาพทั้งระยะยาวแล้วก็ไม่กระทบมากนักในระยะสั้นด้วยก็เป็น balance ที่ไม่ง่ายนะเห็นใจจริงๆว่าเป็นงานที่ยากเป็นงานที่ยากเพราะเราอยากได้คุณภาพที่ดีในระยะยาวแต่ว่าระยะสั้นอาจจะกระทบอะไรที่อาจทำให้มีการslow
ค่ะ ใช่
down บ้างนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะแล้วก็กลับมานะส่วนทางด้าน TMB กับ BRR นะคะก็จะพาไปปลายสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆ
อืม
เรื่อง BRR นี่หุ้นถือว่าถูกมาก แล้วก็คนหลายๆคนยังไม่เข้าใจถึงตัวที่เขาจะทำตัว Infrastructure Fund ใช่ไหมจะมีการเอาเป็นกองทุนตรงนี้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
ในช่วงอาจจะทันไตรมาส2ไตรมาส3ปีหน้า ก็เป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าเขามีโรงไฟฟ้า2โรงที่เป็น Biomass นะครับและโรงที่3กำลังสร้างอยู่เนี่ยก็น่าจะทยอยเข้ามาได้ เป็นอะไรที่ผมคิดว่าทางฝั่งตัว BRR เขาก็ตั้งใจทำที่ทำก็ filing กับทาง SEC แล้วก็คงจะค่อยๆทยอยทำให้
อืม
ได้ใช้ตัว molasses นะครับเป็นตัว by product ของเขาจากการที่เขามี
ค่ะ
ตัวโรงน้ำตาล แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อ้อยของเขาเนี่ยได้ต่อยอดได้
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ปลูกอ้อยเก่งแล้วเลี้ยงแล้วมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะยิวต่อเฮกเตอร์สูงสุดอันหนึ่งด้วย ก็ค่อนข้างจะ efficient สูงมาก
สิ่งที่แนะนำไปก็คือแนะนำตัว BAR หรือว่ากองทุนทางด้านที่เขามีอยู่คะ
จริงๆกองทุนเรายังไม่เห็นรายละเอียดนะต้องรอดูรายละเอียดนิดนึงว่ามูลค่าเท่าไหร่ว่าขายยังไงเรายังไม่เห็นรายละเอียดตรงในแง่ของมูลค่าหรือ
อ่าฮะค่ะค่ะ
valuation ของกองทุน
อืม
แต่ว่า story ตรงนี้ทำให้ราคาหุ้นของน้ำตาลบุรีรัมย์เนี่ย BRR น่าจะส่งผลอานิสงส์เชิงบวกให้กับบริษัทตัวแม่แน่นอนในระยะยาว
ขึ้น
แล้วก็ราคาน้ำตาลค่อยๆขยับขึ้นแล้วผมว่าก็อาจจะเทรนด์น้ำตาลอาจจะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่
ค่ะ
งก็เป็นจุดบวกของตัวบริษัทแน่นอน
ส่วน ส่วน TMB ที่เอาไปเพราะอะไรนะคะ
คือ TMB นี่เรามองว่าเป็น transactional bank ที่เขาก็มาเริ่มมารุกตลาดพวก wealth management product ดีขึ้นนะครับและส่งผลให้ผมคิดว่ารายได้ด้านที่เป็น NII หรือ non interest income รายได้ที่ไม่ได้มาจากแค่การปล่อยกู้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นต่อเนื่องนะ fee income น่าจะดี คือเขามาจากฐานที่ต่ำในแง่นี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำธุรกิจนี้เป็นหลักในช่วงแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นทางคุณบุญทักษ์เขาเริ่มมาจัดหลังบ้านจัดระบบจัดอะไรพร้อมจะรุกเต็มที่แล้วพอคุณทำเป็น transactional ได้เริ่มมาจับลูกค้า SME ได้ดีขึ้น ตรงนี้เนี่ยคุณก็เริ่มขยับดูว่าธุรกิจไหนจะมี margin ที่ดี ธุรกิจไหนที่จะให้ fee income ดี เขาก็เลยเริ่มมาจับพวก wealth management product พวกนี้ครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเห็นผลดีขึ้นในปีหน้านะครับ แน่นอนไม่เถียงว่าปัญหาของอาจจะหนี้เสียหรือ
ค่ะ
credit cost ของตัวจะยังดูยังอาจจะไม่ได้peak อาจจะยังเป็นปัญหาได้นะครับ แต่ว่าเราคิดว่าก็รับรู้ในตลาดระดับหนึ่งแล้วในการที่หุ้นที่ปรับตัวลงมาในช่วงหลัง
ค่ะคุณ
ก็หุ้นค่อนข้างถูกนะก็ TMB ก็ประกาศผล
อ่ะ ถูกเหรอคะ
ครับ
ถูกเหรอคะคุณปินเดี๋ยว
คือมันถามว่าเรื่อง metrics ของถ้ามองเนี่ยระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ earning มีโอกาสที่โตมากนะครับกว่าที่หลายนักวิเคราะห์อะไรคนคาดไว้
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ
เพราะคุณไปใส่ตัวเลขมอง
ค่ะ
forward PE
อ่าอ่าอ่า
ใส่ตัวเลข earning ต่ำก็อาจจะไม่ถูก
อืมอืม อ่าใช่ใช่
เมื่อเทียบกับแบงก์ใหญ่ๆ แต่แบงก์ใหญ่ๆเองก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆ
ใช่ใช่
ที่ NPL cycle อาจจะยังไม่
ค่ะ
peak เลยหรือว่า
อืม อืม
ก็ยังแบงก์ใหญ่ๆดูเหมือนจะถูกใน
อ่ะ อ่ะ
paper แต่ว่า
ค่ะใน paper
ไอ้ปัจจัยที่ข่าว
อ่ะ
ยังไม่ข่าวร้ายยังออกไม่จบ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่สรุปข้อมูลคณะกรรมการเปิดซองเอกสารนะคะคุณปริน
ครับ
ในวันนี้นะคะก็ที่ทราบข่าวโครงการรถไฟฟ้าสีชมพูกับสีเหลืองตรงนี้นะคะ ก็เป็น
ครับ
BR เอ้ยขอโทษ BEM นะคะ ที่ผ่านโปรไฟล์ไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ BSR Joint Venture
คือ
กิจการร่วมค้า BSR ก็อันเดียวกับ BEM ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่สิครับ BSR คือตัว BTS ซิโนไทยแล้วก็ราชบุรี
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะนั่นแหละตัว BSR
ใช่ ก็แสดงว่าผ่านทั้งคู่อันนี้เป็นแค่ขั้นต้นในการเปิดซองดูว่าผ่านด้านเทคนิคทุกอย่างมี engineer มีอะไรพร้อมในแง่
ฮะ อ่าใช่ใช่ ใช่ ผ่านสอง
ใช่ไหมครับ
บริษัท
ผ่านทั้งสองบริษัทใช่ก็มีคนยื่นแค่สองบริษัทก็แสดงว่าผ่านทั้งสองบริษัท
BSR กับอ่า อ๋อยื่นแค่นั้นเองเนาะอืม
มีแค่ยื่นสองเจ้านี้คือ BSR กับ BEM สองเจ้าที่ยื่น
อ๋อโอเคถ้างั้นก็รอจบว่าเขาจะเลือกตัวไหนใช่ไหมฮะบริษัทเดียว
ก็ต้องรอดูขั้นต่อไปใช่ต้องพิจารณาถึงขั้นตอนถึงราคาถึง
อืม อืมอืมอืม
โครงสร้างเพราะรอบนี้มัน PPP รอบนี้ประมูลเขาต้องมีหลายมิติของความซับซ้อนนะครับเพราะว่า
อืมอืม ค่ะ
ผมคิดว่ามันไม่ง่ายแน่นอน <laughs> ไม่ง่ายการบริหารจัดการแล้วก็จะมาคาด
ฮะ ค่ะ
ridership จะมา forecast ยังไงตัว feed study ของแต่ละบริษัทคงต้องทำให้ดีเลยแหละไม่งั้นรับโปรเจกต์มาแล้วขาดทุนยาวก็หนักเหมือนกัน
อื ม ค่ะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสีเหลืองกับสีชมพูนะฮะ
ครับแต่สองสายที่ผมว่ากำไรน้อยกว่าสายสีส้มกับสีน้ำเงินนะหลักๆเลยจะต้องจับตาดูว่าใครได้สายสีส้มซึ่งมี6สาย
อืม
แล้วก็สายสีน้ำเงินที่ต่อขยายซึ่งให้เป็นวงกลมเต็มๆซึ่งตรงนี้ BEM น่าจะเต็งมาได้ตัวขยายอยู่แล้วที่ท่านนายกประยุทธ์ให้ต่อเวลาการคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสองสายนี้น้ำเงินกับส้มเนี่ยกำไรมาจิ้นจะดีกว่าเยอะเลยแต่ตัวสายสีเหลืองกับสีชมพูนี่กำไรไม่ง่ายไม่ง่าย
อืม ค่ะ อ๋อใส่ สีชมพู ค่ะ มันผ่านแครายกับมีนบุรีแล้วก็ลาดพร้าวกับสำโรงนะคะสองสายที่บิดกันอยู่นะคะ
ครับผ่านทางบ้านที่ม่อนพอดีครับ
อืมอืมอ่ะ
ไม่
<laughs> อ่าได้ค่ะอ่ะ
หรือ ไปซื้อบ้านแถวนั้น
เออเออเออแล้วของคุณปรินแถวไหนล่ะ
ของผมไม่ไกลมากอยู่เพลินอยู่สมัยก่อนเพลินตั้งแต่พ่อแม่ซื้อนานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นทุ่งนาแถวกลางเมืองตอนนี้จากทุ่งนาเลยกลายเป็นตึกราม
แถวนั้น
<laughs> ตึกรามบ้านช่องเยอะมากแถวกลางเมือง
<laughs> ตรงไหนแถวอโศกแถวอะไรแถวนั้นสุขุมวิท
<laughs> ใช่ใช่แล้วแถวนั้นใช่ใช่
ค่ะอ๋อยังอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่เหรอคะคุณปริน
อ๋อเป็นคอนโดก็ซื้อใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันนะก็เลยซื้อใกล้ๆครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะ อ่ะได้ได้ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณ